ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับนับอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นับก็มาพร้อมกับอ่า Toyota Yaris คันนี้นะคะ น้องเป็นเครื่อง พันสองร้อย นะคะ คันนี้ประหยัดน้ำมันนะคะ อ่ะ เรามา ด้านหน้านะคะจะเป็นอ่าโลโก้นะคะ Toyota นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ แบบรมดำนะคะ ส่วนไฟหน้าจะเป็นแบบ ค่ะ รถเดิมๆนะคะ ล้อน้องนะคะจะเป็นล้อแม็กนะคะ แม็กเดิมเลยนะคะ มาพร้อม ไฟเลี้ยวที่อยู่ตรงแก้มข้างของตัวรถนะคะ <coughs> ส่วนที่จับนะคะจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ น้อง มีตัวรถเป็นสีขาวนะคะคันนี้สวยๆเลยอ่ะ เดี๋ยวนับจะพาชมรอบคันก่อนนะคะ ส่วนไฟท้ายนะคะก็มาคู่กับไฟหน้าเลยนะคะ มาพร้อมกับอ่ะโลโก้นะคะโลโก้ Toyota Yaris นะคะ ตรงด้านหลังนะคะ แล้วก็มีอ่าที่ปัดน้ำฝนของประตูที่ห้านะคะ มาให้พร้อมกับอ่าสเกิร์ตนะคะ อ่ะ คัดค่ะ พร้อมกับสปอยเลอร์นะคะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ แล้วก็เสาอากาศตรงด้านบนนะคะ อ่ะสั่งคัดตัวเองได้ด้วยนะคะ ล่าสุด <laughs> ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูประตูที่ห้านะคะ อ่า ประตูที่ห้าก็จะประมาณนี้นะคะ สามารถบรรจุของได้เยอะนะคะ ต่อไปนะคะนับจะพามาดูเป็นด้านในของตัวรถนะคะ รถคันนี้นะคะมาพร้อมกับอ่าเบาะผ้านะคะ สีดำนะคะ ตัดด้วยเส้นด้ายสีส้มนะคะ เย็บละเอียดนะคะคันนี้ ส่วนพวงมาลัยน้องนะคะ จะเป็นพวงมาลัย power นะคะ มาพร้อมกับคอนโซลหน้าจอแสดงผลการขับเคลื่อนของรถนะคะ ตามสไตล์ของ Yaris เลยนะคะ ส่วนคอนโซลกลางอ่าก็เป็น โหมดของ Entertainment นะคะ สามารถเสียบสาย ยู เอส บี แล้วก็สาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ เกียร์น้องจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แบบขั้นบันไดค่ะ คันนี้นะคะ เป็นรถเดิมๆสวยๆเลยนะคะ เป็นรถรุ่นปี สองพันสิบห้า นะคะ คันนี้อ่ะ นับจะสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องนะคะ อ่ะเราไปดูห้องเครื่องกันด้วยดีกว่านะคะ ไมล์น้องนะคะจะอยู่ตรงที่อ่าแปดหมื่นกว่านะคะคันนี้ไมล์ยังน้อยอยู่เลยนะคะ อ่ะ นี่นะคะ ห้องเครื่องก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวถังเดิมเดิมๆทุกอย่างนะคะ ลูกค้า อ่าคันเดิมนะคะ น็อตไม่มีการไขหรือการแกะนะคะ ค่ะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ นับก็ขอฝากด้วยนะคะ โทรมาหานับได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า นะคะ สอง สาม เก้า ค่ะ ห้า แปด สี่ เจ็ด นะคะ หรือจะติดตามช่องทาง YouTube ของนับนะคะ เซลล์นับหนึ่ง เซลล์ขายรถมือสองน้องป้ายแดงนะคะ หรือว่าจะเป็นทาง Facebook นะคะ เฟซหนึ่งฤทัยนามไพค่ะ อ่ะ นับฝากร้านเราด้วยนะคะ ร้านประเสริฐผลยุทธาสาขาร้อยเอ็ดนะคะ คลิปนี้นะคะน้องก็ขอจบการรีวิวน้องเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าน้องจะ มาอัดเป็นคลิปไหนอีกก็ฝากติดตามด้วยนะคะ นับลาไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ